วัสดีครับ
ดีครับวันนี้อยู่กับช่องมุกปัน Channel วันนี้เรามางานลอยกระทงกันเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มุกปันปัน
เรามางานลอยกระทง
Channel ด้วยนะ
อะไรนะ
แล้วก็มุกปันปัน Channel ด้วยนะ
แต่ปันไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าปันไม่ได้เอา iPad มา
ใช่
นี่ ดูเด็กๆน่าจะชอบตรงนี้กันมาก
ใช่
นี่คือโซนของเล่น เพลงลักลักจริงๆ ไป
ไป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 
อย่าวิ่งไม่ต้องวิ่ง นี่ก็จะเป็นเสียงเราอาจจะเบาหน่อยนะทุกคน เสียงเราจะเบามาก โอ้
แต่ก็อายคนอื่นเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ค่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ไป เดี๋ยวเราต้องรีบเดินออกจากแถวแถวนี้
เดี๋ยว
อยากให้เงินอ่ะ
เออมุกว่าแม่ดูดิผู้หญิงเล่นกันเต็ม
เฮ้อ ไป เราจะต้องเดินห่างจากตรงนี้
คือว่าข้างหน้าคืออะไรอะมุก
เรายังไม่ มันน่าจะเป็นน้ำแล้วก็เป็นคลอง เราอยู่ที่อะไรนะ
ฮะ
เราที่เราอยู่ที่ไหนนะกรมประชาสัมพันธ์
กรมประชาสัมพันธ์นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กรมประชาสัมพันธ์ กรมประชาสัมพันธ์ อ๋อกรมประชาสัมพันธ์นะทุกคน
เอออะไรเนี่ย
ที่ ก็มุกไม่รู้ว่าปันรู้ป่ะล่ะ
กรมประชาสัมพันธ์เอง
งั้นก็ปันได้ยินมุกอะ โอเคทุกคนตอนนี้เรา
ทะเลาะกันแล้ว
ใกล้จะ
ทะเลาะกัน
นี่นี่นี่ตรงนั้นทุกคนทุกคน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มันชอบฝ่ายลงนะ
<laughs> มุกชอบ เราก็จะเดินไป
ลงใจปันปานเลย
นี่ทุกคนเจอแม่น้ำแล้วค่ะ โอ้โห
เพลงมาอีกแล้ว
คนแน่นมาก คนแน่นมากเลยทุกคน ดูต้นไม้
ต้นไม้ถูกใจปันปัน
<laughs> โอเค ไปไลกันละ นี่ทุกคนเป็น วันเดี๋ยวนี้ลอยกระทง
คือคลองดูคลองคลอง คลองคลองดูคลอง
เออคอ ตอนนี้คนลอยกระทง โอ้โห เห็นไม่เยอะแต่ก็เยอะมาก
คลองใหญ่มาก
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราจะเดินไปใกล้ๆคลองนะทุกคน
นี่
เพียบเลย ทุกคนดู
โอ้มีที่ปล่อยน้ำด้วยมุกมีที่ปล่อยน้ำนี่
อย่างเยอะ ดูทุกคน นี่
โอ้ยปลามันกินใหญ่เลย
กระทงแต่ละกระทงก็สวยดีนะทุกคน ไปดูทาง เราไปดูทางแม่เราดีกว่าเนาะ
มกมก รู้สึกว่ามันหิวอ่ะ
อะไร คือมาที่นี่ยังไงก็เสียงดังอยู่แล้ว เราก็ไม่มีไมค์นะทุกคน ก็เลยจะเสียงแบบเบามาก
มกมกมกมันหิวอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
กินขนม
กินขนมอะไร
มีเนี่ยได้ขนมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นมันใคร ปะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์รอบคลองเลยนะทุกคน
ไหนลูก นกนกระวังทัวร์รอบคลองแล้วเจอตัวเงิน
โอเค เดินไป นี่ บรรยากาศคลองคือคนเยอะมาก มากแม่คนอย่างเยอะ ไปกินไอติม ไปซื้อไอติมกัน แม่ขอเงินซื้อติมหน่อย อยากกินติมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ ต้นมันตะลง
กระบองเพชร
ถ้าบอกเพชร
เดี๋ยวเราจะไปซื้อไอศกรีม ไป
ไอศครีม
ว้า
ลืมไป
คนเต็มเลย ปันเอาวันไหน
มันเอาอัน สี
คิดนานไม่ต้องกินนะถ้าคิดนานไม่ให้กินนะ <laughs> มุกเอารสมะนาว
เอารสมะนาวเหมือนกัน
โอเคทุกคนเราก็มาซื้อไอติมนะคะ ไม่เอาอยากกินไอติมอ่ะ ไปไปลอยกระทงกันก่อน เราจะต้องไป โอ้ก็ได้ เราไปลอยกระทงเราไปลอยกระทง เออว่างั้น น้องไข่ ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันยังไม่ได้กิน
แต่ไม่ต้องกิน
นายก็ไม่ต้องกินไป แต่ฉันไม่ได้กินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไป
ทำไมไม่กินน่ะ
อุ้ย ดูเขาดิทำอย่างสวยอยู่คน มันบังอ่ะ
กูไม่ กูไม่ไปได้ยินอะไรดังเป๊ะดังเป๊ะ
ไม่รู้ นี่คนมันสวยมาก คือใครมาแบบสัมผัสนะ มันจะสวยจริงๆอะไร
ต้องดูก่อนมีตัวจะทองเปล่า
ไม่แม่ เดี๋ยวเราไปซื้อกระทงกันก่อน ไป จะไปดูร้านที่เราจะเลือกซื้อนะมุกอาจจะเอาเป็นขนมแบบเป็นอาหารปลา
ไม่จิ้งจกก็งูเหลือม
ปลาจะได้กินได้
ไม่จิ้งจกก็งูเหลือม
ปลาบันเอา อาหารปลาแบบมุกเปล่า
เอาอาหารปลาเหรอ เอาอาหารปลาอยู่แล้ว
อืมโอเค
จะได้รู้ไงว่าใครจะเรือล่มก่อนกัน
อะไรนะ
จะได้รู้ไงว่าจะใครจะเรือล่มก่อนกัน
อ๋อโอเค มุกไม่ได้ถ่ายเป็นปันเลย ไป วิ ทำปัน หนามเด็กเล่น <laughs> อยากเล่น
โมโมโมต้องเอาวันนี้
เออมุกก็จะเอามุกเอาเหมือนปันปันนั่นแหละเอาเรือเหมือนกัน
เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าใครเรือล่ม
เออโอเค เดี๋ยวไปหาปันก่อนทุกคน เอาเหมือนปันปัน ปันปันเอามุกเอาเหมือนปันปัน
ไม่เป็นไร สองอันลดได้ไหม ฮะ สองอัน เอาร้อยห้าสิบ มีห้าสิบให้ไหมอ่ะ ไม่มีตังค์ทอน ไปแลกมาสิไปไปแลกมาให้
มีมีมี
มีไหมคะ
เราเอาอันนี้นะสองอันนี้ทุกคน
สองอันร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
หนูเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วอีกอันเอาอันไหนลูก
เอาเป็ดใช่ไหมครับ
เอาสองอันเนี่ยแหละ
สองอันร้อยห้าสิบเลยค่ะ
ไม่เอา
บาทแปดสิบบาท
งั้นมุกเอาเป็ดก็ได้
อันนั้นมันแตกตรงนี้เนี่ย มันเอาอันนี้ดิอันนี้อันนี้ไม่แตกเลย เอานี้ดีกว่านี้ดีกว่า
ครับครับหยิบมันเป็ดเอาตัวไหนครับ
มันกลัวแตกอ่ะ
เป็ดก็ได้
เอาตัวไหนครับ
มันมันกลัวแตก
เอาตัวนี้ก็ได้
นี่แหละครับ
น่าแตกแน่เลยนะจับ
เราจะเอาเป็ดตัวในนี้แต่มุกไม่กล้าถือ แม่ถือได้ไหมมุกถือกล้อง
ถือได้แล
นี่อันนี้ของเรานะทุกคนน่าเกลียดมากที่มี
้ว
ไป
ไปที่ตาแดง
เราไปลอยกระทงกันก่อนเลยนะคะทุกคน ไปลอยกระทงกันก่อน
ที่ไหน
กระทงแสงตรงนี้ไง
โมกของมันคือเรือไททานิกเนี่ยมก
<laughs> เรือไททานิกที่เหมือนเรือไทยที่สุดในโลก
ใช่ไง
เรือไทย
ลงเด็ก
เรือไทยใช่ไหม
ลง ระวังเด็กข้างหลัง
เรือไทยใช่ป่ะเรือไททานิกใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดแปลงเป็นขนมนี้น่ากินมากเลย
แต่มุกอะที่มุกเลือกให้ที่มุกอะอยากให้เอาอันนี้เพราะว่ามันปลามันกินได้ไง
นี่มุกประอยากเห็น เรือไททานิก
เรือไททานิกเออ
ให้จระเข้กิน
ไม่มึงจะเอาอันนู้น ก็มันสวยกว่า
มุกมุกให้จระเข้กินไหมมุก
<laughs> โอ้โหไม่เอาอ่ะ ถ้าจะให้กินให้กินอย่างอื่นดีกว่า ไป ถึงเวลาใกล้การลอยแล้วโอ้โห ตรงนี้คน
ถ่ายรูปใหม่
นี่ เอาเหรอ โอเค ไป นี่ดู ดูรูปร่างดูตาโคตรแดง นี่นะทุกคนเราจะ
มากเลยอะมุก
ฮะ
พี่อะ
ของบันก็เท
เฮ้
นี่นะ แม่ก็วุ่นในการถ่ายรูปเนี่ย อื
ถ่ายตลอดเลย
ม โอเค ไป
ได้ยัง
เดี๋ยวเราไปเปิด เดี๋ยวเราไป จุด
เดี๋ยว
อ่ะ
มกมก
ไม่ให้
มกมกตื้อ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 
เดี๋ยวหล่นนะ
ไม่เอา
ตื้อ ตื้อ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 
แป๊บเดียว
ไม่ไม่
ไม่ให้
แต่แม่ไป นี่นะทุกคน
บ้านนอน บอกเลยน่ากินมากเลยมกน่ากินมากเลย คนจะกินก่อน
จุดเสร็จแล้วถ่ายตรงนี้หน่อยนะคะยืนคนละข้างนะลูก
จะถ่ายตรงนี้ก่อน
โอ้ยแม่ถ่าย
ก็อันนี้มันสวยอะปัน ไป เราจุดไฟกันเลย
อันนี้ของปลอม
เออลืม
บอกเต้เจเคมือเด้อ ไม่อ่ะแม่ ไม่อ่ะ เอ็กเคเค มกมกไม่ดูกล้องบ้างเลยเหรอมกว่ามันเป็นไงอ่ะมุกไม่ดูกล้องบ้างเลยเหรอ
อะไรอะ ตาย
คนดูเยเอ็กโกอีออกแล้ว
ไม่ ที่มุกไม่ไว้ใจให้ปันถือเพราะอะไรวะ เพราะว่ามันปันถือไม่โอเค
มุกก็เหมือนกัน
ไม่
มือถือก็ไม่โอเค
ปันก็ไม่โอเค
มุกก็ไม่โอเค
ทะเลาะกันอีกแล้ว
เก้าเก้าเก้า
อ่ะไปไป
โอ้เป็ดตาแดงเนาะน่ากลัว
อ่าไปไปยืนไปยืนจุดแล้ว
เป็ดสำบาย
เป็ดที่น่ากลัวมาก
จุดไม่เป็น
อันนี้จ่อไง
แล้วมุกจะจ่อใช้อันนี้จ่อ
มุกเอองั้นแหละเขาก็ทำอย่างนั้นแหละเออ
นี่ปะ
แต่ว่ามันกลัวตรงนี้มันปุกออกมา มันกลัว
นี่นะทุกคน
ไอ้โร มันแน่ใจแล้วเหรอ ก็จะมี
เย้อะ
เจ๊เจ๊
อย่ามาแย่ง
นายอะไรอย่าไปแย่ง้
เย ได้แล้ว จุดเองนะเนี่ย ถ่ายไปถือไปเลย
เออน่ากลัว
อ่ะ ได้แล้วครับ
โอ้ปานิมุกเฮ้ยเท่อย่างเท่
อื
อย่างเท่เอ้าของมุกไฟดับไปแล้ว
มเฮ้ย ของมุกมันไม่มีไฟตรงเนี้ย อยากได้อ่ะ
ขอให้ได้เงินขอให้ต้นไกลเป็นด่างขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
มันไม่เห็นมีเลยอ่ะ เออ มันเอาแต่รวยนะคะ
สาธุขอให้ไฟกลายเป็นด่างไม่เถิด
นี่ <laughs> ไอเนี้ยรักต้นไม้เกินไป โอเคทุกคนไป เราจะไปลอยกระทงกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเนี่ยของจริง สรุปของปลอม มันดับไปแล้วอ่ะ
ดับ
ติดแล้วลูกมันติดแล้วมันติดแล้ว
ไป เหม็น
แม่ของมุกแม่คนนี้
ก่อนนะคะ
อ่ะ แม่ถือแม่ดูด้วย
ค่ะค่ะดูด้วย
มุกก็เอามาทางนี้
มุกยังไม่ได้เอามาเลย
มุกจะเอาไฟมันครอบงำปัน
อะไร
อ่ะ
แม่ดูกล้องด้วย
ดูดูค่ะดู
เฮ้ยมุกดูนี่สิเรือไททานิกอย่างเท่เลย นี่เรือไททานิก
ไม่มุกจะถือไปแล้วไปลอยให้เขาด
เรือไททานิกชนกับเป็ดูแล้วเป็ดผู้น่ากลัว
นี่
อ่ามายืนตรงนี้ก่อนลูกมายืนก่อนมายืนก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนมาแล้วส่งกล้องมา
เออ อ่าเดี๋ยวพ่อ
ไปเราได้ที่แล้วทุกคน
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งลงก่อนอ่าค่อยๆลงก่อนลงไป
ขอลงไปคุกเข่าก่อน
เห็นปูเสฉวนไหมมุก
อ่าลงไป
กลัวตัวเองลงไปนั่ง
มุกเห็นปูโอ้โอ้โหควันครอบง่าโอ้โห
อ่ะ ยกสูงหน่อยสิลูก
แม่แม่มันมันหยดใส่
มุกทำควันครอบง่าหน้ามาแล้ววะ
เออเอานี้ นั่งลงอธิษฐานยกขึ้นหัวก่อนอธิษฐานก่อน
แม่เอากล้องมา แม่เอากล้องมุกมาสิเออไม่ดูเลยไอ้นกนี่ นี่ทุกคน มันจะหยดใส่มุกอีกแล้วว่า หยุดแล้ว มุกลงลอยเลยนะ ชวนมาลงด้วยกันมา นี่นะทุกคน ป้า
ไปเลย
ไปเลย ไปเลยกลัวปลาต่อนะคะ
มุกมุกเรือไททานิกมุก มุก
ไป
มุก
นี่ทุกคนมันเทียนหยดใส่ด้วย ยูฮูมุกชอบลอยกระทงที่สุด
อิว
ไปขึ้นกัน ขึ้นมาได้แล้ว เอาไปกอดกันอีกนะ
นะขึ้นมาลูก
คนอื่นเขาจะขึ้น
อ่าคนอื่น
ไปทุกคนเสร็จ ประเพณีอันเจ็บนิดนึง ไม่เจ็บเลยด้วย ไปเราจะไปกินไอติม เราจะไปกินไอติม ไอติม ไอติม โอ้ ทำไมนายไม่ร้องด้วยกัน
ไม่อยากลองขี้เกียจ
โอ้ คนดูอ่ะ นี่ไง เราต้องทำให้คนดู
โอ้มุกรู้ไหมปันโดนควันโคบหน้าปันด้วยอ่ะ
หืม ไม่เห็นเป็นไรเลย
เนี่ยมุกเนี่ยมุกถือว่าควันแม่งโคบหน้ามีเลยอ่ะ
<laughs> โอเค อยากกินไอศกรีม เอ้ยหมดแล้วเหรอ
มาจากมุกเนี่ยแหละ
หมดยังอ่ะ อยากกินไอติมอ่ะ อืม รสมะนาวอ่ะ มะนาวสอง
มะนาว อันนี้มะนาวค่ะ
ค่ะ มาบันมาหยิบไป ฮะ ดึงอันนี้ออกให้หน่อย เปิดแมสให้ด้วย
น่ากลัว
ฮะ
ปันมานี่ก่อนปันมา ปันนี้
แม่ดึงแมสให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนไปยืนตรงนั้นก่อน
เราจะเข้าไปกินในนั้นกัน ไปค่ะ นี่นะเราจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ ดึงแมสให้หน่อย ดึงให้หน่อย โอเค เอ้ยมาบันเห็นหน้ามาบันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมุกเอาอีโมจิ เพราะบันอยากปลอมตัวด้วยใช่ปะ เดี๋ยวมุกเอาอีโมจิแปะให้ อร่อย เราก็จะตัดคลิปก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันโอเคเรากินกัน
เออ
เรากินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อคือเราลอยกระทงเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปเดินกันต่อ
กินต่อ
กินอีกแล้ว <laughs> กินแล้วเหรอ
ป่ะ
เมื่อกี้เราคือ
เอาทางโน้น
ผิดทางเราไปผิดทาง ก็เพราะว่าเวลาเราเดินอะไรแบบนี้ เราจะไม่ค่อยดูกล้อง เราจะดูดูทางเลยอะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาครับ
ร่วมแบ่งปันน้ำใจ
มา
เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
มาทุกคนเราก็จะมาทางนี้นะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ทางนี้จะเงียบๆแล้วก็
น้ำตาลทรายเราก็มีขายนะคะ ห้ากิโลแปดสิบห้าบาท
มันไม่เงียบแล้วทุกคน มันไม่เงียบแล้ว มุกอยากให้คนไปลอยกันตรงนั้นมากเลย แต่ด้วยความที่คนมันอัดแน่นนะ ก็เลยไม่ได้อะไรมาก ก็เลยทางออก ก่อนหาแม่กัน มาอยู่ตรงนี้ก่อน แม่ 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 กลับแล้วเหรอ ออกกลับบ้านเหรอ โหไวอ่ะ วันนี้เราก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน เราแค่ออกทางนั้นก็คือจบคลิปนะทุกคน
บ๊ายบาย
บายบายเลยเหรอ โอเคสามสองหนึ่ง
บ๊ายบาย
ฟิว